นี่หนังหนังหนังจริงได้นี่
เป็น
หนังผ่าเอาหนังเป็นหนัง
อ๋อเป็นหนังงัวหนังควายเขาเนี่ยเราเอามา
เออหนังวัวหนังควายเฮ็ด
หนังจริงเลย
แต่ว่ารูปผมเอามาโชว์นี่รูปตัด
อืมอืม
ให้เด็กน้อย
อืม
เด็กน้อยเนี่ยมาจ้างให้ผมตัดให้
ครับ
สีทนมโนราสองสองรูป
ครับ
บาดนี้กระดาษเศษผมก็เสียดายก็เลยตัด
อืม
ตัดเป็นเป็นรูป
เอาตัดใส่หนังใส่หนังแท้เลยแกะเลย
กับตัดในหนังก็ได้
อืม
แต่ว่ารูปหนังมอบให้โรงเรียนแล้ว
ดนตรีเขานี่มีอย่างแน่
มีของ
กับดนตรีกับ
ในในในการแสดง
กับ
มีของมีแค่นี่แหละ
คันเอาประยุกต์มันก็มี มีครบครับ
มีครบครบมีอย่างลองไล่เบิ่งมีอย่างแน่ครับ
ครับ ครับมีกองสุดมีไอ้ เบสมีพิณมี อะไรครับ
มีแค้นมีพิณ
ครับมีแคนมีพิณ
โปงล่างมีบ่
บ่บ่มี
กองล่างบ่มี
มีกองชุด
ครับมีของสุด
มีการห้องมีคนห้องคนหยัง
ว่าล่ำแล้วเว้ย
คนล่ำ
โอ้ยก็ล่ำแล้ว
ล่ำครับ
มันก็
ก็ล่ำครับ
ล่ำสูตรล่ำอย่างเงี้ย
แต่ว่า มันแปลก
อ่าฮะ
หนังโปรโมไทยนี่แปลก
ครับ
กลับมาเบิ่งหลายหลายจังหวัดครับ
ครับ ครับ
ผมหนังโปรโมไทย
อืมอืม
ล่ำเป็นเรื่องนี่แหละล่ำ
ญี่ปุ่นเขาก็สนใจไปแสดง
อ่าสีทนมโนราเนี่ยเป็นหลัก
ล่ำเป็นเรื่องล่ำเป็นเรื่อง
อ๋อ น้อยนักเรียนเนี่ยเข้าตัวใดถ่ายทอดให้เขา
เอาของจริงนะว่าเอาของจริง
ก็เอาของจริงเลย
ไม่ไม่ไม่ถึงเอาเอาแค้นก็คือสอนแค้น
ครับ
อ่า
กอง
เล่นอ่าเล่น
กับพิณ
เล่นเชิดหนังนี่ก็
ครับเชิดหนังนี่ครับ
สอนเขานำ
ครับแรก ก็กล่าวถึงเมืองเป็นจานเนาะเออ
ครับ
สีทนนี่
อือฮึ
เออสมมุติหน้าไปตามเมืองนี่
อือฮึ
เขาก็กล่าวถึง
อือฮึไอ้รางวัลจากประเทศนี่คือรางวัลอย่าง
เออเมืองเป็นจาน
รางวัลการอนุรักษ์ เอ่อ
แต่ว่า แต่เรียนที่แรกเนาะสมัยนั้น
คือว่าประยุกต์มันบ่ครับนี่
ครับประยุกต์
อ๋อประยุกต์ให้เข้ากับปัจจุบัน
ครับ นี่ผมเอาเด็กน้อยไปไปแสดงนี่ ไม่ได้ใส่รูปเนี่ยครับ
อืม
ใส่ตัวจริงเลยแบบ
อ๋อเด็กน้อยแสดงเลย
แบบ เขาล่ำเรื่องตัวก่อน
อ๋อแต่งโตแต่งโตยังคือหมอลำเลย
ครับแต่งตัวขึ้นหมอลำลำเรื่องเลยครับ
อืม
ถ้าเล่นสุดนั่น
แล้ว
จบเรื่องนั่นแจ้งครับ
อ้าว ยิบ
แจ้งเลย
ครับ
แจ้งเขาหลอก
หกโมง
หมดคนละห้าหกชั่วโมง
ครับหกโมงเช้า จบจนหมดจน
มี แบ่งเป็นตอนตอนบ่
ครับ
ในคืนนั้นแบ่งเป็นตอนตอนบ่หรือว่าทุกครบทุกตอนเลย
ก็ก็ต่อกันไปเลยครับ
อ๋อ
สมมุติว่า
มาดิกัน
บ้า ยีจนเอาเออย้อนเอาแต่คานั่นคานั่น
ครับ
ขี่จักรยาน
ครับ
ครับ
มาเลย
โดยมากก็ยุคนี้มันอยากเอาประยุกต์ผสมนะ
ขี่จักรยานมา
ครับ
ครับ แบบว่าร้องเพลงแน่เออเล่นลำเพลินเล่นม่วนกัน
อืมอืม
ขี่จักรยานมานี่
อืม
อันนี้พวกผู้เฒ่านี่ให้เอา เป็นเรื่องไปตลอดจนจบ
ครับ
นะครับเออ
ครับอื
<laughs> ลำบ้านวะ
ม ก็มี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 ครบคณะนะมาถึงทั้งฝ่ายยิ่งฝ่ายซ้ายทั้ง
ครับมีมี
โตตลกก็ยังก็มีหมด
ครับ
เออครับ
ผู้หญิงผู้ชาย มันมีอยู่เก้าคนครับ
อ๋อ อ่าได้ได้รับงานบ่อยบ่ครับจากจากจากงาน
โอ้ยปีนี้ครับก็ได้สองงานหนึ่งห่างอยู่
อืมอื
เอ่อห่างห้วยอยากห้วยไป
ม อืมที่ไปเล่นเนี่ยมันเป็นงานประเภทใดครับเป็นงานเอ่องานบวชงานขึ้นบ้านใหม่
เป็นงาน บวช ครับ งาน อะไร ขึ้นบ้านใหม่
แจกเขา
อืม
งานแต่งงาน
ละ
ครับ
ครับ
เคยไปเล่นไกลสุดฮอดไส
ไปฮอดมุกดาหารฮอดพุ่นนะครับ
มุกดาหาร อ่า
แล้วก็ทั้งนี้ก็แถวโพนทองครับ
อืม
ฮอดโพนทอง
ทางภาคกลางได้ไปบ่
นะ
ทางภาคกลางได้ไปบ่จัง
บ่บ่ได้ไป
ภาคกรุงเทพยังไปก็บ่ได้ไปแล้ว
ครับบ่ได้ไปไปแต่อาจารย์ใหญ่
ภาคเหนือภาคเหนือได้ไปบ่
ครับ ภาคเหนือนี่ก็ บ่บ่ได้ไปเพราะ
อืมเพราะว่า
ไปวันศีล
ว่าเขตเขา
ไปแสดง
ไปคือเศร้านะครับวัดศีลพระบริขาด
ติดต่อมาทางผ่านประธานประธาน
ครับ
นะครับโดยการสนับสนุน
นี่แหละติดต่อ อาจารย์เพิ่น
อ๋อได้เลย
ของท่านวัฒนธรรมอำเภอนาคูนะครับพระ